เดทกับฝรั่งครั้งแรกจะหารครึ่งหรือว่าให้ฝรั่งจ่ายให้ทั้งหมดส่วนตัวไหมมองว่าการที่เราเป็นผู้หญิงเนี่ยเราควรตั้งมาตรฐานของตัวเองไว้นะคะว่าเราอยากเจอเดทครั้งแรกแบบไหนบางครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องฟังคนอื่นหรือว่าคนรอบข้างที่เขามีความคิดแตกต่างจากเราก็ไหมจะตั้งมาตรฐานกับตัวเองเสมอค่ะว่าเวลาเดทครั้งแรกเนี่ยไหมจะไม่หารนะคะแล้วก็ผู้ชายต้องจ่ายให้ทั้งหมดค่ะไม่ว่าจะเป็นชายไทยหรือว่าต่างชาตินะคะส่วนคนรอบข้างบางคนเนี่ยก็ต่อว่าไหมตลอดนะคะว่าทำไมต้องให้ผู้ชายจ่ายให้ทั้งหมดทำไมไม่ไปหารเนื่องจากว่าเราเพิ่งรู้จักกันส่วนตัวไหมเนี่ยเป็นลูกชาวนาธรรมดาที่ออกมาทำมาหากินที่กรุงเทพนะคะแล้วก็ต้องเลี้ยงดูคนที่บ้านเพราะฉะนั้นก็ไม่มีเงินไปเลี้ยงดูใครหรือว่าไปหารใครในเดทแรกนะคะและไหมก็มองว่าไหมไม่ได้มีเวลาไปเดทกับใครได้ตลอดเวลานะคะแล้วก็การที่เขาจะขอเดทกับเราเนี่ยเขาก็ต้องลงทุนกับเราบ้างและเขาก็ต้องสร้างความประทับใจให้เราในระดับหนึ่งในการที่เขาจะขอจ่ายให้ทั้งหมดนะคะส่วนตัวไหมนี่คืออยู่ที่ประเทศนอร์เวย์นะคะแล้วก็ดูรายการเดทของประเทศนอร์เวย์เนี่ยคือส่วนใหญ่ที่เขาแบบเจอกันครั้งแรกโดยที่เขาไม่เคยเจอหน้ามาก่อนถึงแม้ว่าเขาจะไม่ชอบกันเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผู้ชายจะอาสาจ่ายให้ทั้งหมดโดยไม่ให้ผู้หญิงหาเลยค่ะส่วนคนรอบข้างไหมบางคนที่เวลาไปเดทแล้วอาสาหารครึ่งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผลลัพธ์ก็แตกต่างจากไหมมากเลยค่ะคนก็ต่อว่าไหมว่าเป็นสาวมั่นนะระวังจะโดนผู้ชายทิ้งแบบไม่รู้ตัวก็อยากตอบกลับไปนะคะว่าถ้าไหมเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ยไหมก็คงไม่มาอยู่จุดนี้ได้นะคะนี่อยากกระซิบบอกนะคะว่าถ้าใครไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ยเดินสายฝอไม่ได้นะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าต่างชาติเนี่ยเขาชอบผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเองค่ะส่วนวันนี้พ่อแม่สามีก็ชวนมาทานบาร์บีคิวที่บ้านค่ะบาร์บีคิววันนี้คือมีเนื้อปลาวาฬด้วยนะคะทุกคนนี่เลยค่ะแต่ว่ารสชาติน้องคือไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะคะแต่ว่าพ่อสามีเนี่ยเอามาให้ลองชิมดูกลับมาพูดถึงความมั่นใจในตัวเองใหม่ค่ะและการที่เรามาอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยถ้าไม่มีความมั่นใจนี่คืออยู่ไม่ได้นะคะทุกคนกิจกรรมที่คนนอร์เวย์ทำส่วนใหญ่ในช่วงหน้าร้อนก็จะเป็นนี่เลยค่ะปิ้งบาร์บีคิวนี่แหละค่ะลูกสะใภ้เทวดาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะมาทีไรนี่คือพ่อแม่สามีทำให้ทานตลอดอย่าเพิ่งหมั่นไส้กันนะคะไม่ใช่อะไรค่ะเนื่องจากว่าไหมยังป่วยอยู่นะคะพ่อสามีก็เลยทำให้ทานแบบนี้ค่ะไหมหายป่วยอ่ะไหมก็ทำให้ท่านทานบ้างค่ะถามว่าช่วงแรกที่เดินสายฝอนี่สนุกไหมขอตอบว่าสนุกมากๆค่ะเนื่องจากว่าเป็นช่วงที่เราเรียนรู้ว่าเราชอบผู้ชายแบบไหนเรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมแล้วก็ภาษานะคะช่วงสามปีแรกเนี่ยเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นมากค่ะหลังจากนั้นเนี่ยไหมก็ค้นพบตัวเองนะคะว่าไหมชอบผู้ชายแบบไหนหุ่นแบบไหนหน้าตาแบบไหนก็เลยมาเจอสามีคนนี้ค่ะส่วนสามีใหม่เนี่ยไม่เคยหารนะคะสามีจ่ายให้ตลอดค่ะว่าจะเป็นก่อนแต่งงานหรือว่าหลังแต่งงานนะคะพอแต่งงานกันแล้วเนี่ยรายได้ของไหมทั้งหมดเนี่ยสามีก็ไม่มายุ่งนะคะและรายจ่ายทั้งหมดเนี่ยสามีก็เป็นคนดูแลค่ะบางคนก็ทักมาถามไหมนะคะว่าทำยังไงจะเจอผู้ชายดีๆบ้างต้องย้อนกลับมาถามตัวเราเองนะคะว่าเราเนี่ยมีมาตรฐานในตัวเองหรือเปล่าหรือว่าทุกวันนี้ยังฟังคนรอบข้างอยู่ทุกวันนี้เราดูสื่ออะไรบ้างหรือว่าเรามีความคิดแบบไหนถ้าเรารู้สึกว่าเราตามคนแบบไหนส่วนใหญ่เราก็จะมีผลลัพธ์เหมือนคนแบบนั้นค่ะผลลัพธ์ในการดำเนินชีวิตก็ขึ้นอยู่กับทัศนคติและก็มุมมองในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นถ้าอยากมีชีวิตที่ดีเนี่ยลองเปลี่ยนทัศนคติของเราก่อนนะคะ แล้วชีวิตเราเนี่ยก็จะดีตามมาค่ะ อะไรที่เป็นลบๆเนี่ยคือลบไปจากชีวิตได้เลยนะคะ